ตรีนุชจับมือภาคีเครือข่ายรัฐ ดึง สามสิบสี่ ธุรกิจเอกชน ลงนาม เอ็ม โอ ยู มอบห้องเรียนชีวิต สร้างงาน สร้างรายได้ให้นักเรียนนักศึกษาช่วงปิดภาคเรียน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการมีงานทำให้นักเรียนนักศึกษาช่วงปิดภาคเรียนโดยมีนายสมชายมรกตศรีวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน กล่าวรายงาน พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติในงาน ผู้บริหารจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ผู้แทนจากกระทรวงศึกษาธิการ และผู้แทนจากสถานประกอบการ สามสิบสี่ แห่งร่วมลงนามณโรงแรมดิเอมเมอรัลด์ ถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพมหานคร
วันนี้ก็เป็นการทำงานผ่านการบูรณาการร่วมกันของสถาบันการศึกษานะคะ ตลอดจนภาคเอกชน แล้วก็จะมีการจัดฝึกอบรมด้วยนะคะ ให้กับน้องๆนักศึกษาในช่วงปิดภาคเรียน เพื่อรองรับนโยบายส่งเสริมการจ้างงานค่ะ สำหรับพิธีการในการลงนามวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญ เพื่อน้องๆจะได้เรียนรู้ แล้วก็ปรับตัวให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ซึ่งขณะนี้ก็ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าความต้องการของบุคลากรที่มีทักษะแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของทักษะดิจิทัลนะคะ เช่นพวกปัญญาประดิษฐ์มีมากยิ่งขึ้นนะคะ ดิฉันก็ขอว่าให้โครงการนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้มีคุณภาพและเพิ่มศักยภาพ เพื่อจะนำพาเศรษฐกิจของประเทศไปสู่ความเจริญให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ทั้งนี้กระทรวงแรงงานได้ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ และสถานประกอบการชั้นนำ สามสิบสี่ แห่ง จัดเตรียมตำแหน่งงานกว่า สามพันหกร้อย อัตรา ครอบคลุมหลากหลายสาขาอาชีพ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังแรงงานในอนาคต ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ถึงลักษณะงาน ความต้องการของตลาดแรงงาน และสามารถนำประสบการณ์จากการทำงานจริง ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาทักษะของตนเองต่อไป ด้านนายสมชายมรกตศรีวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน กล่าวว่ากรมการจัดหางานในฐานะหน่วยงานหลักในการส่งเสริมการมีงานทำ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการวางรากฐานด้านทักษะฝีมือแรงงาน ที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยได้สนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็น ทั้งทักษะอาชีพ หรือ hard skills และทักษะทางสังคม หรือ soft skills อาทิ การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม ความรับผิดชอบ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โครงการนี้ไม่เพียงช่วยให้นักเรียนนักศึกษา มีรายได้ระหว่างเรียน และลดภาระของครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสในการค้นหาความถนัดของตนเอง วางแผนอนาคตอาชีพ และเตรียมพร้อมสู่ตลาดแรงงานอย่างมั่นใจ โดยในปีที่ผ่านมา กรมการจัดหางานได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ยี่สิบสอง แห่ง มีนักเรียนนักศึกษาได้รับการบรรจุงานกว่า สี่พันสองร้อย คน ซึ่งก่อให้เกิดรายได้รวมสูงถึงกว่า สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทต่อปี นอกจากพิธีลงนามในวันนี้ ยังมีสถานประกอบการ เก้า แห่ง เข้าร่วมจัดกิจกรรมเพื่อแสดงพลังความร่วมมือในการขับเคลื่อนภารกิจนี้ร่วมกันอีกด้วย ทั้งนี้ นักเรียนนักศึกษาที่ต้องการหางานทำ สามารถใช้บริการผ่านเว็บไซต์ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชันไทยมีงานทำ โดยสามารถค้นหาและจับคู่ตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับตนเองที่สุดตามพื้นที่และทักษะที่มี ส่วนนายจ้างสถานประกอบการ สามารถลงทะเบียนเพื่อประกาศตำแหน่งงาน และคัดลอกรายชื่อผู้หางานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย หากมีข้อสงสัย ติดต่อสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางาน